ตอนนี้ก็กำลังจะกินข้าวนะครับ
นี่พ่อป้อนนะครับเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับที่ได้ป้อนข้าวลูกนะครับฮ่าฮ่าฮ่า บอกไงบ่เปลี่ยนนะครับ เขาใส่ เอาไป เอาน้ำซุปเข้าไป ยำเข้าไป เป็นไง
อร่อย
อร่อยก็อร่อยเข้าไป อันนี้ต้มไก่นะครับเนี่ยเห็นไหม เอาออกมาแล้วก็มีไข่อีก แล้วก็มีนี่นะครับ ฮอทดอก แล้วก็มีนี่นะครับตำแจ่ว เดี๋ยวจะป้อนข้าวลูกก่อนนะครับมันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะโตก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ได้ป้อนมันนะครับ เดี๋ยวถ้ามันโตแล้วมันจะไม่ให้ป้อนนะครับ เนี่ยมันต้องป้อนมันก่อนนะครับเอาไป เอาเข้าไป ยำเข้าไป เป็นไงครับ จะอิ่มง่ายไหมนี่
ครับ
อย่าอิ่มง่ายนิดกินเยอะๆมันจะได้อ้วนๆเข้าไป จะได้โตๆ วันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับป้อนข้าวลูกนะครับมันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามันโตแล้วมันจะไม่ให้ป้อนนะครับ เอาไป เอาไป ยำเข้าไป เนี่ย เห็ดเหี่ยไหมหรอ เอาน้ำซุปเข้าไปมันจะได้ยำง่ายๆ อีก เอาไป ตอนจะอิ่มแล้วค่อยเจอกันนะครับ บ๊ายบาย